ข่าวดีใครไม่ดูคลิปนี้ถือว่าพลาดสิบบาทหายากมาเพียบ พบกันอีกเช่นเคยฮะกับช่องของ ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณช่อง รับซื้อเหรียญช่อง จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญยินดีต้อนรับบรรดาชาวนักสะสม เหรียญกระสาบทั้งท่านหญิงท่านชายทุกคนทุกท่านฮะเข้าสู่ช่องของป.ปลาเนาะเดี๋ยวมาคลิปวิดีโอนี้ ก็ ช่วงนี้จะเปิดเปิดกล่องกันบ่อยท่านผู้ชมฮะนะเปิดกล่องกันบ่อยแต่ป.ปลาก็ยินดียินดีมากๆนะป.ปลาอยากได้เหรียญเนาะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราเปิดกล่องดูดูเหรียญไปร่วมกันเลยเนาะอ่ะป.ปลาไม่รู้ว่าเปิดถูกทางอีกไหมเนี่ยท่านผู้ชมฮะช่างเขาเนาะผิดหรือถูกก็เอาออกมาได้ก็พอ <laughs> อ่ะดูนะท่านผู้ชมฮะกล่องนี้รู้สึกว่าจะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะอ่าตามสายรายงานท่านผู้ชมฮะน้องแอดมินรายงานมาว่ามีหลายอย่างเหลือเกินท่านผู้ชมฮะหมายความว่าเอามาให้ดูด้วยมาตรวจสอบก็คือตกลงไม่ไม่ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องมากเรื่องอะไรท่านผู้ชมบอกว่าเออมันเป็นเหรียญนอกรายการบ้างไหมมันก็ประมาณนั้นนะฮะแล้วบอกอยากให้คุณประปาช่วยดูหน่อยอ่านะก็คือไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะงั้นอ่ะอันนี้ก็เป็น หมายเลขบัญชีธนาคารประปาไม่เปิดเผยเลยนะท่านผู้ชมอ่ะในกล่องนี้หมดละนะเป็นเป็น อ่ะ ยัดมาเพื่อไม่ให้กล่องดิ้นอันนี้เป็นหมายเลขบัญชีธนาคารเดี๋ยวอ่ะท่านผู้ชมฮะเรามาเปิดดูกันเลยเนาะตรงไหนเออยังไงกันเออท่านผู้ชมฮะดูซิดูซิยังไงกันเอ่ยป.ปลาจะเปิดถูกไหมกล่องแบบนี้กล่องอะไรเอ่ยอ่าเดี๋ยวป.ปลาขอดูนิดนึง อ๋อเดี๋ยวท่านผู้ชมนะฮะอ่ะประมาณนี้เนาะอ่ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกล่องนี้กันท่านผู้ชมฮะเพราะว่าเป็นเหรียญที่ แอดมินบอกว่า ไม่ได้อยู่ในรายการทั้งหมดแต่ว่าเป็นเหรียญที่ช่วยป.ปลาช่วยดูหน่อยนะตรวจสอบหน่อยก็คือไม่ได้ซีเรียสจะซื้อหรือไม่ซื้อจะจะยังไงก็ให้อยู่ครับขึ้นกับคุณป.ปลาเขาว่ามาอย่างนั้นนะเดี๋ยวป.ปลาขออนุญาตนิดนึงนะป.ปลาไม่ได้ตัดคลิปเนาะบางทีกล่องยากๆน่ะ ก็จะตัดคลิปบ้างอะไรบ้างนะแต่อันนี้ไม่ได้ตัดคลิปอ้าวท่านผู้ชมฮะ นี่เป็นเหรียญอะไรเอ่ยอ่านี่ให้ป.ปลา <laughs> เขียนมาบอกให้ป.ปลาโอเคท่านผู้ชมขอบคุณมากๆนะเดี๋ยวป.ปลาจัดการให้นะฮะขอบคุณมากๆนะฮะอ่ะชัดเจนนะฮะอ่ะเนาะเดี๋ยวป.ปลาก็จะพิจารณาให้ฮะขอบคุณฮะมีน้ำใจแค่นี้ป.ปลาก็ดีใจละอ่ะป.ปลาไม่ไม่ คงจะไม่ได้หยุดมือท่านผู้ชมป.ปลาขอเปิดเลยนะฮะ เยอะแยะไปหมดเอาเป็นว่าคลิปนี้เรามาดูกันว่าเนี่ยเหรียญท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวป.ปลาจะเทกองเลยนะฮะ เดี๋ยวป.ปลาขอดูนิดนึงทำรายการอะไรมาไหมฮะ อ๋อท่านผู้ชมฮะนี่เป็นเหรียญที่อยู่ในรายการนั่นแหละนะท่านผู้ชมอ่ะปีสี่ ดีมากเลยท่านผู้ชมฮะนะเนี่ยบอกจำนวนมาด้วยนะ ท่านผู้ชมฮะเหรียญสิบบาท ตัวติดที่เรารับกันท่านผู้ชมฮะนะปีสี่สามจำนวนยี่สิบเก้าเหรียญโอเคไหมฮะเดี๋ยวปาปาค่อยจะถอดให้ดูเนาะให้ดูกันอย่างนี้ไปก่อนท่านผู้ชมฮะนะเพราะว่าเหรียญค่อนข้างจะเยอะเนาะอ่ะเนี่ย โอเคนะฮะฮึบ แล้วก็มี อะไรเอ่ยฮะอันนี้เนื้อเกินเดี๋ยวป้าปาช่วยตรวจสอบให้นะว่าอยากจะเปิดให้ดูกันครบๆก่อนว่าเหรียญที่เข้ามาเนี่ยมีเหรียญอะไรกันบ้างเนาะอันนี้เป็นเหรียญเนื้อเกินอ่ะที่เขียนมานะฮะเนื้อเกินเดี๋ยวป้าปาตรวจสอบให้ฮะโอเคฮะนะ แล้วก็อันนี้เพียง เจ็ดเหรียญฮะปีอะไรเอ่ยฮะไม่ปีสงสัยจะเป็นปีสี่สองและสี่สามฮะเดี๋ยวป้าปาขอส่องนิดนึงท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวป้าปาดูในนี้ก่อนนะฮะ อ่าอันนี้ปีสี่สองท่านผู้ชมฮะปีสี่สิบสอง จำนวนเจ็ดเหรียญอ่ะเดี๋ยวป้าปาวางนี้คงมองเห็นเนาะแล้วอันนี้ อ่าเป็นอะไรเอ่ยฮะเป็นเนื้อเกินอีกเช่นกันอ่ะมีเนื้อเกินสอง สองชิ้นแล้วนะฮะท่านผู้ชมเนาะอ่ะเนื้อเกินสองชิ้นนะเดี๋ยวป้าตรวจสอบให้เดี๋ยวเปิดเปิดให้หมดอ่ะให้ให้ให้ เอฟ ซี ถึงบ้านดูด้วยเนาะอันนี้คืออ๋อเหรียญแปลกที่บอกว่าจะส่งให้ป้าปาตรวจสอบแน่นอนเลยโอเคนะฮะแปลกหรือไม่มีราคาซื้อขายในวงการนบัดนี้ไหมเดี๋ยวป้าปาพยายามจะแจ้งให้ทราบนะอ่ะตรงนี้ก่อนอันนี้คืออะไรเอ่ยฮะท่านผู้ชมฮะ อ่าเดี๋ยวป้าปา อันนี้น่าจะเป็นเหรียญที่ระลึกท่านผู้ชมฮะถ้ามีเวลาเหลือป้าปาจะเทให้ดูฮะท่านผู้ชมอันนี้ แปดสิบสี่เหรียญท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญที่ระลึกนะเป็นเหรียญที่ระลึกเดี๋ยวป้าปาเทให้ดูทีหลังเนาะอ่ะมองเห็นไหมฮะอ่ะ เดี๋ยวดูทีหลังนะป้าปาจะดูให้หมดนะท่านผู้ชมนะฮะอ่ะ โอ้นี่เหรียญเหรียญเจ้านี้เยอะมากท่านผู้ชมดีมากๆเลยนะฮะอ่ะนะอันนี้ก็คุยกับน้องแอดมินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละอย่าง อันนี้คือ เหรียญอะไรเอ่ยฮะท่านผู้ชมฮะ อ่าเดี๋ยวนะฮะดูน่าจะเป็นเรือหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ เนี่ยท่านผู้ชมฮะอ่ะ ชืบแล้วตรงนี้ล่ะ อันนี้เป็นปีสามสี่ท่านผู้ชมฮะเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่จำนวน สิบเอ็ดเหรียญอ่ะโอเคนะฮะ เดี๋ยวป้าปาทำให้ดูทีหลังเนาะป้าปาเกรงว่าเวลาจะไม่พอท่านผู้ชมฮะ อันนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รู้สึกว่าจะเป็นเหรียญสิบบาทหายากที่ป้าปา ทำคลิปกันอยู่ทุกวันนี้รับซื้อขายกันทุกวันนี้เลยท่านผู้ชมฮะจำนวน จำนวนสามสิบสองเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่เดี๋ยวป้าปามีเวลาเหลือแล้วเทให้ดูท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นปี อ่าสองบาทปีห้าสิบท่านผู้ชมฮะอ่ะเขียนรายการมาดีมากเลยฮะอ่ะจำนวนสองเหรียญนะโอเคนะฮะอันนี้อ่าเป็นโรงพยาบาลฮะท่านผู้ชมฮะปอปาไม่มั่นใจอันนี้คืออะไรเอ่ยฮะอันนี้เป็นปีสี่สิบท่านผู้ชมฮะจำนวนน่าจะสี่สิบเหรียญด้วยกันโอ้โหงวดนี้ฮะท่านผู้ชมฮะอ่ะปีสี่สิบน่าจะจำนวนสี่สิบเหรียญ อ่าเนาะเดี๋ยวมีเวลาว่างปอปาเทให้ดูทีละชิ้นเดี๋ยววางไว้ก่อนท่านผู้ชมฮะวางไว้ก่อนอ่ากล้องจับติดไหมเอ่ย แล้วอันนี้เป็นปี น่าจะประมาณห้าสามท่านผู้ชมฮะอันนี้จำนวนเหรียญเนาะสี่สิบสามเหรียญฮะเหรียญห้าอ่าเหรียญสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเนี่ยท่านผู้ชมโอเคเนาะอ้าว แล้วมาดูท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จำนวนกี่เหรียญท่านผู้ชมฮะจำนวนอ่าแปดเหรียญท่านผู้ชมฮะแปดเหรียญโอเคนะฮะวันนี้เราแทบจะได้ครบทุกปีพศเลยใครที่ดูอยู่นะฮะเป็น เอฟ ซี ช่องประปาที่ที่ ชอบชอบแปดอันดับหายากน่าจะได้เจอกันแล้วท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นเนื้อเกินอีกแล้วท่านผู้ชมนะคง คงจะมีหลายรูปแบบโอเคฮะเดี๋ยวปอปาตรวจให้นะอ่ะปอปาให้ดูกันชัดๆอย่างนี้ก่อนแค่นี้ก่อนเนาะ อันนี้เป็นเนื้อเกินอีกเช่นเดียวกันน่าจะจำนวนประมาณห้าเหรียญฮะอ่าห้าเหรียญหรือเปล่าโอเคนะฮะ อยากจะเปิดให้ดู กัน แบบชิวๆเลยท่านผู้ชมฮะอันนี้บอกว่าเหรียญมีเรือท่านผู้ชมฮะอ่ะเดี๋ยวป้าจะตรวจสอบให้นะเพราะว่า เข้ามาค่อนข้างจะหลายเหรียญเหรียญนี้อ่าไม่มั่นใจว่าหลุดมาจากกองนั้นหรือเปล่าเนี่ยอ่ะท่านผู้ชมฮะจำนวนหลายเหรียญเลยบอกว่าเป็นเหรียญมีเรือฮะท่านผู้ชมฮะบอกว่าหกสิบเอ็ดเหรียญ โอเคนะฮะ เหรียญจำนวนพวกนี้ป้าปาคงจะไม่ให้ดูนะป้าปาจะเลือกให้ดูเฉพาะเหรียญอืมรู้สึกว่ามีอยู่ชิ้นหนึ่งที่บอกให้ป้าปาตรวจสอบให้นะอันนี้เดี๋ยวป้าปาจะตรวจสอบให้เหรียญแปลกนะฮะ เดี๋ยวป้าปา เลือกให้ดูเหรียญสิบอันดับหายากดีกว่าเนาะสิบอันดับหายากกันดีกว่าโอเคท่านผู้ชมฮะอ่ะยังมีเวลาเหลือเนี่ยท่านผู้ชมฮะ ใครที่มีเหรียญอ่าเราดูตรงนี้ก่อนเนาะอันนี้เก็บไว้ตรงนี้เดี๋ยวป้าปาจะเทออกตรงนี้เลยนะฮะอ่ะ แป๊บหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญที่บอกมาเป็นปีสี่หนึ่งฮะสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ยท่านผู้ชมฮะอ่ะ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดไม่มั่นใจ เอฟ ซี เห็นชัดหรือเปล่า อ่าเนี่ยท่านผู้ชมเนาะปีสี่หนึ่งว่างั้นนะฮะอ่าเดี๋ยวเราจะ จะจะมีกี่เหรียญฮะนี่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดใช่ไหมฮะอ่าสามสี่ ห้า หก เจ็ด จำนวนแปดเหรียญโอเคนะฮะอุ้ยท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวปาปาจะขอวางบนตรงนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราเลือกดูเหรียญที่ติดอันดับก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะเนื้อเกินยังไม่ให้ดูนะเนื้อเกินยังไม่ให้ดู อันนี้เป็นปีห้าสามท่านผู้ชมฮะ ปีห้าสามปีห้าสามเอาเราดูกัน เนาะอาจจะดู ดูเฉพาะเหรียญที่ เดี๋ยวผมจะปาปาจะเทแบบนี้เลยนะฮะอันนี้บอกว่าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเนาะอ่ะท่านผู้ชมฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามจำนวนอืมสี่สิบสามเหรียญท่านผู้ชมฮะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวปาปาจะตรวจตรวจสอบย้อนหลังอีกเนี่ยท่านผู้ชมให้ดูกันแบบนี้เนาะเนี่ยท่านผู้ชมฮะเห็นไหมฮะ เรายังหาพบเจอกันได้อยู่อันนี้เป็นปีห้าสามนะฮะจำนวนสี่สิบสามเหรียญเนี่ยนะโอเคเนาะอ่าปาปาก็คงจะไม่ตรวจสอบหมดทุกเหรียญท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวปาปาจะไปไปให้น้องเขาช่วยตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถ้ายอดจำนวนเหรียญเยอะขนาดเนี้ยปาปาก็ก็คงจะทำคลิปไม่ไม่ตลอดใช่ไหมฮะอ่ะเราเราวางกันไว้อย่างนี้เลยที่เหลือเดี๋ยวจะให้น้องเขาช่วยตรวจสอบแล้วก็จำนวนใช่ครบไหมพศใช่ไหมอะไรไหมเดี๋ยวให้น้องเขาแจ้งคุยกับเจ้าของเหรียญเองโอเคเนาะเรามาทำคลิปไปเรื่อยๆกันดีกว่าดูเหรียญกันไปเรื่อยๆดีกว่าท่านผู้ชมฮะอันนี้ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะฮะ อ่าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ดูซิอ่าตามที่บอกมานะฮะอ่าจำนวน สามสิบสองเหรียญนะฮะอ่าดูซิ อ่าบอกปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะฮะเนี่ยท่านผู้ชมใครมีเหรียญแบบนี้นะฮะปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะฮะก็สามารถติดต่อช่องของปอปาได้ที่เปิดไปแล้วเนี่ยสี่หนึ่งห้าสามรับซื้อแบบเป็นทางการแล้วก็ปีห้าสี่นะท่านผู้ชมฮะนะอ่ะเราดูกันเผินๆนะปีห้าสี่เราได้มาจำนวนสามสิบสองเหรียญท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะเดี๋ยวปอปาขอวางเลยนะฮะนะขอวางเลย วันนี้เราได้เหรียญสิบบาทสองสีกันมาค่อนข้างเยอะเลยท่านผู้ชมฮะไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่ระลึกหรือว่าเหรียญหมุนเวียนเนาะอ่ะจับตัวนี้เหรียญนี่คืออะไรอันนี้ปีสามสี่เนี่ยปีสามสี่เนี่ยใครที่มีนะฮะ เนี่ยนะอ่ะจำนวนกี่เหรียญเนี่ยจำนวนสิบเอ็ดเหรียญอ่ะอ่ะอ่ะเรามาดูกันท่านผู้ชมฮะดูนะฮะดูใครที่ดูช่องปอปาอยู่ตอนนี้ดูคลิปเนี่ยก็สามารถหาเหรียญแบบนี้ติดต่อส่งขายช่องปอปาได้นะฮะ อันนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ท่านผู้ชมฮะเนี่ยเราได้มากันหลายเหรียญเลยนะเนี่ยอ่ะ ก็สภาพผ่านการใช้งานอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวปอปาจะให้น้องก็ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งปอปาให้ดูจำนวนแล้วก็ดูเหรียญกันไปก่อนสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเหรียญท่านผู้ชมฮะอันนี้ปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบสี่โอเคไหมอ่าคราวนี้ลองมาดูอันนี้จะเป็นเหรียญที่ระลึกฮะบอกว่า เท่าที่ทราบมาบอกว่าให้ปอปาเนี่ยตรวจสอบเองเลยฮะตรวจสอบเลยว่าเหรียญเด็ดไม่เด็ดอยู่ในนี้ไหม นี่คือนับวันที่เขาจะไว้ใจช่องปอปาปอปาก็ฝากขอบคุณฮะนะก็ปอปาก็จะพยายามทำให้เต็มที่เหรียญไหนเหรียญเด็ดปอปาก็จะให้น้องเขาแยกไว้ให้นะ แต่ปอปาเองบางครั้งก็ไม่ได้ตรวจสอบทั้งหมดหรอกท่านผู้ชมฮะเหรียญแบบนี้ก็จะให้น้องๆเขาช่วยด้วยอ่ะอันนี้เหรียญที่ระลึกนะท่านผู้ชมเดี๋ยวคงจะดูกันไม่จบอะเนาะ อันนี้เป็นปีสี่สองปอปาอยากจะให้ดูเหรียญเหรียญที่กำลังได้รับความนิยมสูงสุดก็คือเหรียญสิบบาทท่านผู้ชมฮะนะอ่าเหรียญสิบบาทสองสีที่ปีสี่หนึ่ง สี่สอง สามสี่ สี่สามเนี่ยอย่างเนี้ยเป็นปีสี่สองท่านผู้ชมฮะเนี่ยปีสี่สองนะเราได้กันมาจำนวนไหนเอ่ยจำนวนเจ็ดเหรียญท่านผู้ชมฮะเนี่ยทำใบรายการมาชัดเจนเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวนี้ก็ไปดูที่ปีพศกันสอง อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่าท่านผู้ชมฮะเห็นไหมฮะนี่ปีอ่าพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองภาพไม่ค่อยโฟกัสนะท่านผู้ชมเนาะแต่คงพอมองเห็นฮะเนี่ยเราได้กันมาเจ็ดเหรียญอ่ะเดี๋ยวรับจากเจ้านี้เจ็ดเสร็จเช็คเสร็จเดี๋ยวป้าปาก็จะไปทำเตรียมตกแต่งนะเตรียมไว้ส่งแบ่งปันให้กับนักสะสมที่ติดตามช่องของป้าปาอยู่เราก็มีเนื้อเกินโอ้โหท่านผู้ชมก็มีหลายเหรียญนะอันนี้ก็เอารู้แล้วเนาะอันนี้ให้ป้าปาฝากขอบคุณท่านมากนะฮะขอบคุณนะฮะอ่ะโอเคนะ ท่านผู้ชมฮะวันนี้เรามาเปิดกล่องรับเหรียญนะ ก็มีทั้งเหรียญอ่าตัวติดผลิตน้อยหายากท่านผู้ชมฮะไม่ว่าจะเป็นเหรียญสิบบาท ปีที่ปีอ่าพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ห้าสิบสาม สี่สิบสี่ สามสิบสี่แล้วก็ปีสี่สิบเราได้กันมาถือว่าครบเลยท่านผู้ชมฮะนะ ถือว่าครบใครมี ปีพศที่ปปากล่าวข้างต้นเมื่อกี้ก็สามารถติดต่อส่งขายได้นะฮะนะโอเคนะอ่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงจะจะยุติกันแค่นี้ก่อนนะปปาก็คงจะให้ดูเหรียญเนื้อเกินไม่ทันท่านผู้ชมฮะเนาะก็คอยติดตามช่องของปปานะฮะเดี๋ยวปปา ศึกษาแบงค์เหรียญโบราณรับซื้อเหรียญอะไรท่านผู้ชมฮะอ่ะอย่างเหรียญมีเรือจะเช็ดอ่าจะเรือลำเล็กลำใหญ่แค่ไหนอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวปปาตรวจสอบถ้าหากโอเคแล้วเดี๋ยวปปาก็คอยติดตามช่องของปปาทำ ทำ อี พี ประกาศขายด้วยอะไรด้วยเนาะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฮะปอปาตรวจสอบคงไม่หมดถ้ายกมาทีละเหรียญให้ดูเนี่ยนะก็คงจะดูกันประมาณนี้ก่อนเพียงแต่รู้ว่าปอปารับซื้อเหรียญจริงๆฮะอย่างเจ้าเนี่ยส่งมาจำนวนมากเลยท่านผู้ชมอ่ะใครมีแบบนี้ก็ลองลองติดต่อช่องของปอปาดูนะฮะ คลิปนี้ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเหนื่อยละเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าก็พบเจอกันใหม่สวัสดีครับ